เขาจ้าลมแห้งแห้งจ้า กำลังสิละมาไล่งัวจ้า เบิ่งเลยค่ะ เบิ่งฟ้าดูจ้า พูดแล้วจ้า เป็นตาย้านบ่จ้า สิไล่งัวเขาคอกก่อนงัวแห้งอยู่ไกลจ้า บ่กล้าเสี่ยงเนาะค่ะ ฝนค่ะ แม่ มืดไปหมดเลยจ้าเบิ่งลมเนี่ยจ้า เบิ่งต้นไม้เนี่ย จ้า เบิ่งดู ลมพัดคนก็สิปลิวตกข้างหน้าจ้าเบิ่งใต้อยู่พุ่นแท้ เบิ่งฟ้าเนี่ยค่ะ เบิ่งเนี่ย พูดแล้วจ้า เอ้ย พูดแล้วเบิ่งต้นยูคาจ้าสังเกตต้นยูคา เบิ่งแน่จ้าต้นดูจ้าเบิ่งแน่ เอ้ย ไหนงัวเข้าบ้านก่อนเด้อบาดนี้ ย้านเนาะจ้า สีฟ้าน่ะเป็นตาย้าน นะ พยากรณ์อากาศเห็นว่าพายุฤดูร้อนเด้อจ้า โปรดระมัดระวังด้วยนะจ้าซั่นเนาะ ย้านเนาะค่ะ ส่วนสิไล่งัวฮอดบ้านเนาะจ้าไกลงัวมันอยู่ไกลๆบ้านก็หม้องลามงัวก็ได้จ้า เป็นกิโล2 กิโลพุ่นจ้า เบิ่งแหน่ เด้อจ้า เอ้ย บ่กล้าเสี่ยงอยู่ใต้ร่มไม้เด้อจ้า จ้า แน่เอ้ย เอ้ยลม ลูกหลาเอ้ย มีนา มีนา มีนาชาวาจ๋าไปบ้านเถอะลูกปะ เร็วเร็วเร็วฝนมาแล้ว ปะลูกปะปะ ฝนมาแล้วฝนมาแล้วพูดอ่ะ มืดตื้อๆเลย ฝนมาแล้วจ้า เริ่มเข้าฤดูฝนแล้วบาดเนี่ย เริ่มสิเลี้ยงงัวลำบากแล้วจ้า สิปล่อยเลี้ยงคือเก่าบ่ได้แล้วจ้า บ้านลูกป้าแม่สิพาไปบ้าน บ้านเนาะลูกเนาะ ลมแห้งแห้งจ้ะ นี่ค่ะ เฮ้ย ฟังเสียงลมจ้า เท่านี้ก่อนเนาะจ้า ไล่งัวเข้าบ้านก่อนเนาะจ้า พี่น้องจ้า ย่านจ้า ย่าน เข้าบ้านก่อนเด้อค่ะ